เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม Goldenmines ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ในรูปแบบเกมฮิปเอ่อเป็นเว็บฮิปนะเพื่อนๆนะก็ถ้าเพื่อนๆอยู่ในอดีตนะครับในการหารายได้เพื่อนๆต้องรู้จักเกมแนวนี้เยอะนะครับแต่สำหรับคนที่รุ่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเข้าวงการในการหาเกี่ยวกับรายได้ออนไลน์เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับก็สำหรับเว็บพวกนี้นะครับจะเป็นเว็บที่สร้างขึ้นมานะครับก็จะมีจ่ายจริงไม่จ่ายเออจ่ายจริงกับจ่ายไม่จริงนะเพื่อนๆนะก็จ่ายจริงอ่ะส่วนตัวผมอ่ะในอดีตนะครับที่ผมเล่นเกมพวกเว็บพวกเนี้ยนะครับก็เปิดซื้อมอนซื้ออะไรมาขุดเนี่ยนะครับแต่ก่อนมันยังไม่เป็น เอ็น เอฟ ที ไงเพื่อนๆนะครับก็หารายได้จากพวกนี้ได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งมันก็ drop ลงไปนะครับตอนที่เกม เอ็น เอฟ ที มาแล้วก็ผมเพิ่งเจอนะครับก็เจอจากตัวของ หลังๆมานี้นะครับนี่นะเพิ่งเปิดด้วยนะครับสองพันยี่สิบสามแต่ในระยะที่เขาบอกเปิดเนี่ยคือเขาบอกเปิดมาห้าสิบเอ็ดวันแล้วอันนี้ผมไม่อยากให้เพื่อนเชื่อเลยนะในสำหรับในรูปแบบนี้นะครับแล้วเกมนี้มันฟรียังไงนะครับเมื่อเพื่อนๆสมัครนะครับเพื่อนๆจะได้รับโบนัสสิบดอลลาร์นะครับนี่นะสิบ ยู เอส ดี ที เลยฟรีๆนะครับแต่ถอนไม่ได้นะย้ำนะครับได้มาฟรีแต่เราไม่สามารถถอนได้นะครับเพราะว่าเขาแจกให้เรามาซื้อตัวละครนะครับ ก็เมื่อเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับก็มากดไอ้ตัวนี้นะครับเอ่อจะเขาจะเขียนว่าตัวของจีโนมอะนะครับอ๋อก็ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เราเอามาซื้อนะครับก็คือมันมีตัวละสิบดอลพอดีคือหนึ่งเดือนเราจะได้อยู่ห้า ห้าดอลนะครับเพื่อนๆห้าดอลกว่าๆอะไรแบบนี้เนาะก็สูงสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลนะครับก็เดือนก็ใช้ระยะเวลาคืนทุนประมาณสามเอ่อสี่สิบห้าวันนะครับไม่ถึงหกสิบเพราะมันได้หกสิบเอ็ดใช่ปะนะครับก็ขาดอีกสี่สิบก็น่าจะประมาณนี้นะครับนี่นะตัวนี้แล้วก็จำกัดต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับซื้อได้แค่ห้าด้วยสำหรับใครที่จะลงทุนผมแนะนำว่าเว็บพวกนี้นะครับอย่าเพิ่งลงนะห้ามเด็ดขาดนะครับก็ในเรื่องของการถอนหรือว่าอะไรนะเพื่อนๆรอดูคลิปผมก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคลิปที่ทดลองให้เพื่อนดูก่อนนะครับเออแต่ผมยังไม่ได้เติมตอนนี้นะนะครับรอระยะเวลาที่ผมได้ตัวของสี่ดอลก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นฟรีไปก่อนเนาะก็ตัวละครนี้เราซื้อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะครับแต่ละวันเพื่อนจะมาเก็บเกี่ยวก็ได้หรือไม่เก็บเกี่ยวหรือปล่อยลืมไปก็ได้หรือตั้งเวลาไว้หนึ่งเดือนค่อยมากดนะครับก็ตรงระยะเวลาที่เราจะได้ตรงนี้นะครับหนึ่งวันเนี่ย เออหนึ่งวันเราจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเดือนอะนะครับหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนเราจะได้อยู่ที่หนึ่งดอลนะครับเออไม่ใช่เออไม่ใช่ดิหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะได้อยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลนะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆสร้างหลาย ไอ ดี นะครับเพื่อนๆลองคิดดูดิอันนี้คือหนึ่ง ไอ ดี นะครับสิบ ไอ ดี มันเท่าไหร่ละหนึ่งดอลใช่ปะนะครับร้อย ไอ ดี ก็สิบดอลละนะครับขยันทำก็ขยันรวยได้นะครับเออมันหาง่ายอยู่แล้วเงินนะนะครับแต่ว่าเราจะขยันหรือเปล่านะก็ส่วนตัวมันก็ยังมีหลายๆเว็บนะครับที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีทำคอนเทนต์ที่แบบหนึ่งวันอ่ะเราสามารถหาเงินได้วันละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ด้วยนะครับในรูปแบบที่เรามีคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือนะครับแต่ตอนนี้คือผมกำลังไล่อยู่ว่า เราจะทำดีหรือไม่ทำดีนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์นะอยากรู้หรือเปล่าลองคอมเมนต์ดูนะครับส่วนตัวผมก็มองเป็นรายได้เสริมนะครับห้ามเป็นรายได้ประจำนะเพื่อนๆนะแต่เราสามารถหาได้นะครับอย่างต่ำๆก็คือวันละสามร้อยมันหาได้อยู่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะครับอันนี้คือภายในแปดถึงสิบชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็อยู่ที่สามร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับเออถ้า หนึ่งพัน บาทเพื่อนๆต้องทำประมาณสิบห้าชั่วโมงผมว่ามันอาจจะเหนื่อยเกินไปเนาะ หนึ่งพัน บาทสิบห้าชั่วโมงแลกกับสุขภาพก็ไม่คุ้มนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็ตรงนี้ผ่านไปแล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีโบนัสรายวันนะครับ cooldown ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็หนึ่งวันแหละนะครับก็จะสุ่มให้เรานะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า นี่ผมกดละ นะครับผมก็จะได้มา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันจะมีเงินอ่าในเกมนะครับแล้วก็เงินถอนนะครับอันนี้เป็นเงินถอนที่เราสามารถ exchange ได้นะครับก็ขั้นต่ำในการถอนน่าจะหนึ่งดอลนะครับเออที่ผมเห็นนะก็อันนี้ในการถอนหรือว่าอะไรมันจะมีให้เราเติมก่อนนะครับมันจะให้เราเติมบังคับให้เราเติมอยู่ที่ประมาณสองดอลสามดอลแหละเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็เข้าใจระบบของตัวเว็บฮิปนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็อ่าเหมือนกับว่าเราจะถอนอะไรอ่ะมันก็ต้องมีเงื่อนไขในการถอนอะไรแบบนี้แหละก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของโบนัสนะครับต่อไปเป็นโบนัสหนึ่งร้อยดอลเออ หนึ่งพัน ดอลเนี่ยผมข้ามไปเนาะมันเป็นโฆษณานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในการดูโฆษณานะครับก็แต่ละเว็บอยู่เนี้ยนะครับวิธีการหารายได้ของเขาก็คือให้เราดูโฆษณาตรงนี้เราสามารถหาได้นะครับอย่างน้อยขั้นต่ำเราจะได้หนึ่งดอลก็เราเอาตรงเนี้ยนะครับไปซื้อตัวละครได้นะเพื่อนๆนะก็พอเรากดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วเราไป exchange เราจะได้โบนัสด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนี้เราไปดูเลยครับผมลองดูมาแล้วนี่ไงนะครับมันเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับเพื่อนๆแต่จริงๆเราได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับก็ดูหมดนี่ก็น่าจะได้หนึ่งตัวละครนะครับตัวละครนี่มันเป็นราคาหนึ่งดอลน่ะนะก็เสร็จแล้วต่อจะไปจะเป็นในเรื่องของ การฝากนะครับอันนี้น่าจะเป็นการฝากสิบดอลนะครับเราจะได้โบนัสนะครับนี่นะก็คือฝากสิบดอลน่ะเราจะได้อยู่ที่เหมือนเราฝากแปดดอลนะครับเราจะได้คืนมาสองดอลนะก็สูงสุดก็คือมีเอ่อหนึ่งร้อยดอลนะครับนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นราคาอะไรนะ เออนะครับนี่นะห้าสิบ ยู เอส ดี ที อันนี้เป็นเงินเยนแล้วมั้ยเนี่ย <laughs> นะครับก็สูงสุดคือหนึ่ง หนึ่ง เอ่อหนึ่งร้อยดอลนะครับเราจะได้คืนมายี่สิบห้านะครับก็ตามอ่าตามคอนเซ็ปต์มาเลยนะครับสามสิบอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเออก็ตามนี้เนาะแล้วก็จะเป็นต่อไปจะเป็นในเรื่องของอ่าลิงก์โฆษณามั้งครับอันนี้เดี๋ยวผมขอคลิกดูนะภาษารัสเซียไม่ถนัดนะครับอ่าสำหรับในการเติมแต่ละครั้งนะครับหนึ่งดอลลาร์เท่ากับหนึ่งคะแนนอ๋ออันนี้จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันขนาดนี้ยังไม่มีแข่งขัน นักลงทุนนะครับภาษารัสเซียนี่มันอ่านยากจริงเนาะ <laughs> พวกภาษารัสเซียเออภาษารัสเซียนี่อ่านยากมากนะครับเออพวกเกมพวกนี้ไม่ชอบเป็นภาษารัสเซียผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อตัวของการเติมนะครับก็การเติมครั้งแรกเพื่อนๆนะก็เหมือนเกมมือถือนะครับเป็นการล่อซื้อนะครับก็สมมติถ้าเพื่อนๆเติมอ่าหนึ่งนะครับถ้าเติมห้าดอลเราจะได้โบนัสนะเติมหนึ่ง ร้อยดอลขึ้นเราจะได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเติมหนึ่งร้อยดอลเราจะได้ห้าสิบดอลแหละนะครับก็ห้าดอลเราจะได้ยี่สิบดอลนะครับในการเติมครั้งเนี้ย <coughs> ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการเติมครั้งแรกหรือเปล่านะครับช่องการในการเติมนะครับจะเป็น Payeer อันนี้คือผมมีรหัสของ Payeer นะอย่างที่ผมบอกเกมนี้ไม่เป็นเกมในอดีตนะครับเพื่อนๆก็คือผมเคยหาจากไอ้พวกเว็บฮิปพวกเนี้ยนะครับหลายๆเกมส่วนมากเขาจะถอนผ่านในตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวลองตามติดตามซีรีส์นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวไอ้ตัวของ Payeer เดี๋ยวผมจะพูดถึงกระเป๋านี้ด้วยนะเดี๋ยวอาจจะสมัครให้เพื่อนๆดูหรือว่าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวกระเป๋านี้ให้เพื่อนดูนะครับสำหรับใครที่ ท่องพวกเว็บอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนๆต้องมีกระเป๋าพวกนี้หมดเลยนะไปศึกษานะครับเออนะครับไม่น่าจะเป็นเออเอ่อตัวของอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเฟอร์นะครับ Perfect Money หรือเปล่านะก็ไอตัวเนี้ยนะครับผมก็มีเรียบร้อยแล้วแต่ต้องเป็นของ ยู เอส ดี ด้วยนะครับอ่าก็ตรงนี้จะเป็นระบบเติมเงินนะครับเป็น รูนะครับเออผมชอบแต่ก่อนผมชอบเรียกว่ารูปีมากเลยนะ แล้วก็ bitcoin นะครับหนีไม่พ้นอยู่แล้วเนาะแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับจริงๆจะมี PayPal ด้วยแต่ตอนนี้คือ PayPal มันหายไปจากระบบแล้วเพื่อนๆก็อื่นๆผมไม่รู้จักนะครับก็ขอข้ามไปละกันก็ต่อไปจะเป็นในเรื่องของตัว Exchange อ่ะหมดข้ามไปยังวะอันนี้ข้ามนี้ไป เอออันนี้ผม ไม่แน่ใจว่าคืออะไรขอแปลแล้วกันนะครับ อ่าระบบ อ่าอ๋อระบบชำระสั่งจ่ายหรือว่าการถอนเงินนะครับนี่เราสามารถกดไปได้ นี่นะครับนี่นะในการถอนนะครับเขาจะบอกว่าขั้นต่ำในการถอนคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับหากต้องการถอนต้องเติมหนึ่งดอลลาร์นี่ครับเรามีเงื่อนไขแล้วเราต้องเติมหนึ่งดอลลาร์นะแล้วก็ขั้นตอนพวกนี้นะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปทำเองนะดูคลิปผมก่อนนะครับเผื่อเติมแล้วอ่ะมันเติมได้นะครับมันเติมได้แต่มันถอนไม่ได้นะเพื่อนๆนะอันนี้ต้องย้ำอีกเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าดู ฟรีไปก่อนนะครับแล้วก็รอดูคลิปที่ผมเติมแล้วถอนให้เพื่อนๆดูนะว่ามันถอนได้หรือเปล่านะครับถ้ามันถอนได้ก็ได้ไปนะครับก็คือถ้าเราถอน ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะนะครับเราเติมไปหนึ่งดอลก็คือใช้ระยะเวลาประมาณสิบวันใช่ปะนะครับที่เราจะได้คืนไอ้ทุนที่เราเติมไปนะครับเราก็ไม่แน่ใจว่ามันที่สิบเอ็ด สิบสองขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่านะครับก็ตามนี้นะก็รอก่อนนะครับต่อไปจะเป็นของ Exchange นะครับตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกแล้วเพื่อนๆมีหนึ่งดอลเนี่ยเพื่อนๆก็เอามาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกครับเพื่อนๆเติมมาหนึ่งดอลเพื่อนๆก็มาแลกเปลี่ยนไปซื้อตัวละครก็ได้นะครับแล้วก็เก็บให้ไม่ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับนี่นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้นะ นะครับจริงๆเราไปดูโฆษณาก็ได้นะเพื่อนๆเราไปดูโฆษณาแล้วถอนก็ได้นะเออนะครับเราเติมไปหนึ่งดอลน่ะแล้วเราดูโฆษณาได้วันละดอลแล้วก็ถอนวันละดอลก็ได้นะเออนะครับเดี๋ยวรอดูเทคนิคนี้เดี๋ยวรอดูคลิปข้างหน้าว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับเออรอรอผมก่อนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัว reference นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นการตั้งค่านะครับอืมตรงนี้ตั้งค่าเออดีนะที่มันไม่มีโชว์ตัวของตั้งค่านะครับนี่เราก็จะเอาพวกกระเป๋ามาใส่นะครับต่อตรงที่เรามาใส่เนี่ยเพื่อนๆจะไม่เห็นตัวของ bitcoin นะครับ bitcoin เอ่อเติมได้อย่างเดียวนะครับแต่ตัวเวลาถอนเนี่ยผมแนะนำว่าตัวของ Payeer เพื่อนๆไปศึกษาก่อนก็ได้นะครับหรือจะรอคลิปผมก่อนก็ได้เนาะอื่นๆแล้วก็ออกจากระบบนะครับภาษารัสเซียก็อาจจะยากหน่อยนะเพื่อนๆถ้าใครไม่สะดวกก็แปลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแต่มันจะมีไอ้หน้าข้างบนเนี่ย เด้งขึ้นมานะครับเพราะเขาใช้ในเรื่องของ Google แปลภาษานะก็ดีนะครับระบบนี้ผมก็ชอบเหมือนกันแต่มันก็ นะน่าจะเปลี่ยนระบบโดยที่มันไอ้นี่เลยนะครับก็ส่วนตัวนะครับอันนี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวของเว็บนี้ผมจะบอกเพื่อนๆเลยนะครับมันเป็นเว็บคล้ายๆเว็บฮิปในอดีตนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่อาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับมันก็คล้ายๆแบบคลิกโฆษณานะครับที่แบบดูโฆษณาเขาจะจ่ายให้เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ ดอลอะไรแบบนี้นะครับในอดีตอ่ะผมอ่ะคุกคีกับไอ้พวกเว็บพวกนี้เยอะมากนะอ่ามันมีเว็บที่จ่ายนะครับในอดีตเขาจ่ายกับทุกเว็บเลยนะครับอย่างน้อยเราเล่นทั้งหมดสิบเว็บอ่ะเขาจะจ่ายอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะครับ เจ็ดถึงแปด นะครับขี้ร้ายขี้เหร่ก็คือห้าเว็บนะแล้วก็อีกห้าเว็บเราเล่นฟรีไปเล่นฟรีนี้ก็คือว่าเราทำตามเงื่อนไขอย่างที่เว็บมันบอกอะเติมไปหนึ่งดอลนะครับแต่จริงๆเวลาถอนอะมันจะขึ้นว่า error แบบนู้นแบบนี้ระบบมันจะหมุนนะนะครับคือเขาไม่ให้เราถอนนะเพื่อนๆประมาณนั้นเลยนะครับคือผมเจอแบบนั้นถ้าเราเจอแบบนั้นอะเราไม่ต้องเข้าไปอีกเลยนะครับเพราะมันถอนไม่ได้นะเพื่อนๆนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับซีรีส์เว็บฮิปก็ได้นะครับมันมีหลายเว็บนะครับที่ผมเล่นอยู่แล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของใบเบิกทางสำหรับการหารายได้ให้กับเพื่อนๆละกันในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับจริงๆมันเป็นรุ่นพี่ เอ็น เอฟ ที นะอันนี้ผมต้องพูดก่อนนะครับมันมีมาก่อนนะครับสำหรับเว็บพวกนี้นะถ้าเพื่อนๆเคยทัน Coinbird Coinmite อะไรต่างๆนะครับในอดีตเนี่ยนะครับเว็บพวกนั้นก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับปิดตัวไปแล้วก็สำหรับใคร อยากติดตามนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับใครที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆก็ทักไลน์มาผมมาผมก็ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังตกงานอยู่หรือว่าเพื่อนๆยังไม่มีวิธีนะครับอย่าท้อนะเพื่อนๆนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตมันสามารถหาเงินได้ในหลายรูปแบบนะครับ ในรูปแบบที่เราทำคลิปที่ผมทำคลิปนี้ก็สามารถหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถแบบพิมพ์ YouTube ดูได้เลยนะครับสุดท้ายมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับความพยายามเราแหละนะครับว่าเราจะหาหรือว่าเราจะทำอะไรนะครับแต่สำหรับใครที่อยากได้แนวทางแบบผมไม่เหนื่อยมากนะครับแบบสบายๆก็ทักมาคุยได้นะครับผมอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็ขออภัยด้วยกันเนาะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่ว่างอะไรแบบนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับตัวของ ช่อง Bank Parin นะครับก็ติดตามให้ผมหน่อยละกันเอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับเกมอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเนาะก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะอัพคลิปให้มันมากขึ้นลงทุนอย่างมีสตินะครับอย่าเอาเงินนำสติแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ว่ากันไปบ๊ายบายจ้า